ตกงานพรุ่งนี้กะว่าเดี๋ยวจะพาครอบครัวไปเว่ายน้ำใช้เงินบุญเก่ากอแล้วนี่ลูกสาวครับครัาราเรนเฮ้ยถ้าเป็นไปไปถ้าเป็นไปไปมไงฉันแก้วไปความัไปคุณเนี้

การอะไรเดี๋ยวการปืนวดีโอครับใส่ด้ายจีนังกายยิงไม่เข้าอ่ะพี่ใส่ด้ายมาเลยลูกลองยูทูไม่ะลองยอ่ะน้องยิงยูไม่เข้าอกสยอดครับประตูวันนี้สุดยอดเลยครับประตูนะครับประตูประตูเพื่อพี่เลยะขไหมเนียวกตายลูกตายเหนล้ว่รไอากองให้แน่มาทไม่ ดูเยอะเมืนอี้หมกทำไหมหมุกไหมหมุกบันเหลือน้ยยงนี่เลยยิงนี่แหลไม่เข้า้ถ่ายแล้วโอเลกทิ้ทีแก่หน่อยฮกัดเอ้าเข้มเข้มใช่ไหมตามหน้าตาเต็มที่ดูนิดนึงขอดูนิดนึงไม่หลงละหลงละเลยไม่หลงแฟนคลับผมลงแฟนคลับ ขอบพระคุณครับเป็นขับรออยู่หน้าครับอ่าเป็นขับหรือแฟนบอลดัดตีออกไม่ได้ขอพี่คิวห,หน,น่อยครับหมางกันอยู่เป็นบอลดัดตัดปีเยอะชิสเฮ้ยพี่สอนละพงษ์ชายยืนเชื่อมไหมันนี้ตกงานไปเชื่อมไหมวางแผนด้วยว่าจะไปเชื่อมที่ตรงนี้เอาลูกน้องเราไปนะ